มาดูความคืบหน้าของคดี Viktor Bout กันบ้างนะคะล่าสุดค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะคะว่าการส่งเครื่องบินมารับตัวนาย Viktor Bout ของสหรัฐอเมริกานั้นไม่เป็นการกดดันไทยค่ะพร้อมกันนะคะก็ได้เตรียมพิจารณาเรื่องของระเบียบการเก็บค่าธรรมเนียมการจอดเครื่องบินด้วยค่ะ
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรียังไม่ได้อ่านเนื้อหาการร้องทุกข์ของทนายความนาย Viktor Bout ที่ขอให้ตนเองนั้นพิจารณาไม่ส่งตัวนาย Bout เป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกาโดยยืนยันว่าคดีนี้จะต้องเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายโดยไม่สามารถที่จะมีใครมากดดันได้ซึ่งรวมถึงการส่งเครื่องบินมารอรับตัวของทางการสหรัฐด้วย
ไม่แหละครับเขาจอดเขาก็จอดรอไปได้เรื่อยๆครับเป็นปัญหาของเขาเองครับ จะเอากลับไปก่อนก็ได้ครับ แต่ผมถามอยู่เหมือนกันว่าเราเก็บค่าจอดเท่าไหร่
ขณะเดียวกันนะคะนายสิริศักดิ์ ติยพันธ์อธิบดีอัยการฝ่ายคดีต่างประเทศก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการส่งนาย Viktor Bout เป็นผู้ร้ายข้ามแดนว่ากระทรวงการต่างประเทศมีหนังสือหารือถึงอัยการสูงสุดค่ะเกี่ยวกับขั้นตอนแล้วก็ข้อกฎหมายซึ่งจะไปตรวจดูรายละเอียดในหนังสือดังกล่าวก่อนว่าจะต้องพิจารณาและให้ความเห็นในเรื่องใดบ้างส่วนการยื่นคำร้องขอถอนฟ้องคดีที่สองของนาย Bout นะคะก็เป็นคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินแล้วก็การปลอมบัตรเครดิตต่อศาลอาญายืนยันค่ะว่าขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินการแต่อย่างใดก็คงต้องใช้เวลาพิจารณาหนังสือของกระทรวงต่างประเทศก่อน สองถึงสาม วันนะคะจึงจะให้คำตอบได้ว่าจะมีความเห็นในเรื่องของการถอนฟ้องคดีที่สองของนาย Bout อย่างไรค่ะ